สวัสดีค่ะพ่อเป็ดค่ะ
สวัสดีครับพ่อเป็ดครับสวัสดีครับ
เออโชคดีทุกคนนี่ที่ทุกคน
ครับ
ค่ะ
งวดสุดท้ายเลยนี่
ค่ะโค้ง
อืมโค้งสุดท้าย
โค้ง
สุดท้ายเนาะ
ครับคุณพ่อโค้งสุดท้ายเนาะ
สุดท้ายโค้งสุดท้ายอืม
ค่ะ
ครับ
โค้งสุดท้าย
เป็นจังไดคุณพ่อ
เมื่อพันเมื่อคืนนี่เนาะวะ
ฟันจังได้หนอ
พันว่าพากันย่างไปนั่นพากันย่างไปไปหอบมัน ใส่นอไปใส่นอตัวคนว่า เลยว่าไปหอบไปพอผู้หญิงสามคน เพิ่นยืนเฮียงกันอยู่แม่กับลูกคนลูกสาวคนสองคน
ค่ะ
เจ้าบ่ต้องไปใส่ดอกคนว่า เจ้าอยู่นี่ละคนน่ะโอ้ยอยู่ยังเห็นยังกันแล้วบ่แล้วตัวยังเลาะหญ้าเลาะเฮือนเด้ว่าท่านเฮ็ดอยู่คนน่ะ เพิ่นก็มักเฮาเด้ มักเฮาทั้งแม่ทั้งลูกคนละให้อยู่น่ะนะเพิ่นให้อยู่นำเพิ่น มาก็แนมไปบัดเห็นเลข
ค่ะ
เห็นเลขสองตัว เขาก็เล่นอะไรกันนะเล่นยังกันโมโหนะ เขาเล่นกันมีแฟนเขาก็ยกขึ้นนะแน่มึงเลขว่า โอ้ยเลขคืองามแท้ตัว
ค่ะ
ผู้ที่ตัวสิถือตัวเขาเห็นบ่เขาเห็น เลข เห็นเลขยังเท่าไหร่ลงไว้เลขเห็นเลขตัวงามงามว่ะ บ่แม่น ตัวเมื่อคืนนี่ เห็นสองเก่า เมื่อคืน
เห็นสองเก่า
เห็นสองเก้า
เออเห็นสองเก่า
อืม
บาดตัวเห็นคักเห็นแน่ดีนั่นเห็นหาซี
หาซี่
ห้าสี่
หาซี่เห็นอยู่ไสคุณพ่อ
เออ เห็นในในผืนดิน
เห็นในพื้นดิน
อืม
เออ เห็นในผืนดินเป็นตัวเลขอยู่นะ
อืม
โอ้ยหาซี ไปเปิดออกเห็นเลขหาก็เลขสี่บ้านั่น เพิ่นไปเปิดกระดงว่าเปิดหน้าไปพาหน้า
ครับ
แน่มึงเห็นหาสี่ มาก็ย่างไปอีกเพิ่นน่ะเกิดก็ไม่ใส่ตัวว่า ไม่เกิดใส่พอดีเฒ่า ย้ายก็แล่นไปหาเกิดมาให้ ถือเกิดมาให้สองกิ่งบัดนี้
อืม
ไม่ได้ให้บัดนี้ แล้วก็หาเป้านะเอาไปใส่ให้เกิดเรื่อง เกิดสองกิ่งมันก็สองเก่าตัวเนาะ เลย กลับมาก็เลยหูเมื่อบ้านพันมันยาวเลย
เมื่อ
เห็นเลขกันเห็นทำนี่เลขของสั่งเห็นเลขก็เลย
ฝันซ้ำนี่ฝันสั้นๆ แต่ว่าตัวเลขนี่เห็นชัดเจนเลย
เห็นเห็นชัดเจน
โอ้ ขอโทษขออภัยเสียงรถเนาะครับเนาะฟังตรงขามบ้านเพิ่นมาแต่ไฮ่แต่นาครับเป็นรถไถเนาะครับเนาะก็มีเสียงแทรกซ้อนเนี่ยขอโทษขออภัยครับ
อ่า
จังไดคุณพ่อ
ฮะ
เป็นจังไดต่อ
มาได้พันแล้วก็เรื่องหูเมื่อตัวบ้าน
เมื่อซ้ำมันเลย
เออพันหันเห็นตัวเลขเท่านั้น เขาย่างไปย่างไปว่าหอดไปเขาเล่นกันยังหรอกแซ่ๆอยู่
อืม
อืม
มาซองมึงมาซองเบิ่งคนละก็เลยซองมึงเห็นเลข
บ่มันเป็นเหรียญบวกตัวล่ะคุณพ่อ
บ่แม่น
มันให้เหรียญไฮโลบ่
บ่แม่นไฮโลมันเป็นเป็นฝาอัดไว้ก็ออกมาเห็นตัวอีตอนหลุดมันนี่นะ
อืมเป็นฝาอัดไว้คือกัน
เออเป็นฝาแต่บ่แม่นไฮโล
อืมคือฝาซี่นี่บ่คือจะฝาจังได
คือผาซี่คือผาอันนี้เฮา คือกระดกนี่แหละ
โอ้คือฝากระดกนี่
เออเปิดออกนี่เห็นสามตัวเลย
อืม
เห็นห้า คือคือเป็นลูกศูนย์มุนแดงคือนะ
ค่ะ
ข้างๆในหามมาเห็นทั้งสี่เลขสี่บัดนี้ มันอยู่ใกล้ๆกันนะ
สามตัวนี้ตัวใดคุณพ่อเห็น
มันอยู่สี่หน้านะมันอยู่เป็นมุมนั่นเลยมันอยู่มาสิ
ค่ะ
ตัวนี้เป็นเลขห้า หมายมันหักมาแน่นี่ป่ะ หักมานี่มุมตัวนี้นี่เป็นเลขเป็นเป็นวงกลมแดงนี่คือ
ครับ
บทสุดตัวนี้เป็นเลขสี่แบบนี้นะ
อืม
อืม
มันเป็นแบบ สามงามนะเป็นสามงามเป็นตัวเลขคือคือเขาเขาวัดเลขใส่กันนะ
อืมครับ
คือเขาโยงเลขนี่นะ
ครับ
คือเขาเอื่นเนาะไม่ใช่โยงเลขกันนะ
ประโยงเรียกใส่กัน
ค่ะ
เออตัวนี้เลขห้ามานี่เป็นคือเลขศูนย์ม่นกิ่งแดงนี่คือ
อืม
มาสุดๆเห็นเลขสี่แบบนี้นะ
อืม
อืม
บาดเลยบาดนี้ย่างไปโอ้ยเกิดบ่มีเกิดเสียตัวว่า เพิ่นถอยากแลนแลนเอามาให้นี่เกิดเพิ่นเอาไปถิ่มตัวสี่แสดงเพิ่นว่า เลยจะเอาเกิบสองกิ่ง
ครับ
อืม
เป็นซีเมนต์เป็นเลขบนมาจากสองเก่า
สองเก้า
อืม
เออเลขมันสองกิ่งกับสองเก่าตัวสองกิ่ง
ครับ
เกิดกับเก่าเนาะ
ค่ะ ค่ะ
สองข้างมันอยู่จับหิวมาให้ก็จับเอา
อืม เลขสามตัวที่คุณพ่อเห็นนี่คุณพ่อเห็นตัวใดแน่
เห็นตัวนี้แล้วเห็นห้าศูนย์นี่ล่ะห้าศูนย์เป็นเลขศูนย์สี่นะ
ห้าศูนย์สี่บ่คะ
เออนี่ล่ะตัว
บาดนี้สองตัวเด็กที่เห็นอยู่ดินตัวใด
ตัวตัวนี้มันได้หายตัวสองตัวสองเก่านะ
อ๋อสองเก้านี่เพิ่นได้ให้
เออ ได้หายสูงพี่บ่ได้อยู่ในดินตัวนี้ดินเห็นตัวนี้นี่
อืม
เห็นมันซับเลขกันอะไรยังว่ามันเฮ็ดไป ใครจะเขียนให้มันมันเป็นแน่นี่นะ เห็นแน่แน่ด้วยนะเห็นว่าปุ๊บมันทีนี่
ครับ
ค่ะ
มันไม่เห็นขึ้นมาแน่นี่นะ
ครับ
อ๋อ เป็นสามเหลี่ยม
เห็นแน่
เฮ็ดเป็นงามคือโตคือโตด
เออ คือมามานี่หากัน
อันนี้ งามหนังกระติกนี่
ตัว เออตัวนี้ตัวนี้ก็เป็นเลขหานี่
ครับ
ตัวนี้มันเป็นเลขคือศูนย์แดงนี่คืออย่างนี้นี่นี่ในตัวตัวมุมตัวนี้
ครับ
ค่ะ
มาทางนี้เป็นเลขสี่ป่ะนี่
ครับ
นะ
อืม
อืม
มันก็ชัดเจนว่านี่ตัว
สิตีเป็นตัวใดล่ะคุณพ่อบัด
ที่ที่ หาศูนย์สี่ตัว
ห้าศูนย์สี่
ห้าศูนย์สี่
อ่า
อืมหาก้อนแล้วก็มาศูนย์แล้วก็มาสี่
อ่า
โอ
เพราะว่าหาศูนย์สี่
้
อืม
ครับ
งามเลยแล้วมันเห็นมันเขาไม่เห็นเป็นมุมให้เนาะ
ห้าศูนย์สี่ ครับ
ค่ะ
ตัวแน่มึงแน่มึงก็ขาดเลยแน่มึงก็กลมแน่มึง
อืม
เห็นชัดเจนมันบ่คุณพ่อห้าศูนย์สี่นี่
ก็ขาดเลย เห็นชัดเจน หาศูนย์สี่แต่ว่าเลขศูนย์นี่แรงคือเลยแหละ
ค่ะ
อืมเลขศูนย์นี่แดงเจียงคืงเลย
อืม บัดตัวอื่นเป็นสีใดคุณพ่อ
สีอื่นมันก็ธรรมดาก็เลยเขานี่ล่ะแต่ตัวนี้มันแดงนะอยู่กลาง
อืม ค่ะ
ครับ
สำอยู่กลางต้องมันอยู่มุมตัวนี้
ครับ
ค่ะ
มันอยู่เสียงเสียงออกมาทางนี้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 
ค่ะ เมื่อคืนนี่ฝันซ้ำนี่บ่คะคุณพ่อ
ฟังซ้ำนี่เขาก็มาเห็นเขาเอาเกิดมาให้สองจริงนี่ก็
อืม ค่ะ สองเก้าเนาะเขาเกิดมาให้
สองเก่าตัวนี้ นี่มันเลขเลข
สองเก้าเกิดมาให้ตีจากความฝันของคุณพ่อตัวนี้
เลขบนมาจากอืม
ค่ะ แล้วก่อนหน้านี้ล่ะคะคุณพ่อได้ยินข่าวว่าคุณพ่อฝัน
ครับ
ก่อนก่อนที่สิฝันเมื่อคืนนี่ฝันแนวใดน้อเว้าสู่ฟังหน่อยคุณพ่อ
โอ้ตัวนั้นพัน พันว่า เขาว่าไม่มองว่าที่ทิ้นจีนเด้อเขาว่า
อืม
ไปทิ้นจีนได้ใช้สิมีตัวเขาว่า
อืม
ว่านี่เลยว่า
ค่ะ
เลยว่าห่วย มันนะ มามาเขามาพื้อออกนั่นน่ะล่ะพื้อออกเป็นแฟนออกนั่นน่ะ ใส่มันว่าสิซื้อกินดีที่มีเลขในใส่ตัวว่าเลขมันแตกอยู่กันแล้วตัวคนว่า
อืม
มาพันว่าเมื่อเมื่อเมื่อบัดไม่เห็นเลขนะหั่น
เพิ่นว่าเลขมันแตกจากกันแล้วเพิ่นว่า
ข่อยว่าเลขมันแตกอยู่กันแล้วข่อยว่าบ้านเลยมันบ่แตกหรอกคนเลขมันนี่มันนี่นี่นั่นที่สิ้นจริงมีบ่บ่เคยมีแล้วบ่
โอ้ อืมปฏิทินจีนเพิ่นว่า
เลยว่านะ
พ่อใหญ่เพิ่นถามหาน้ำเฮานี่ปฏิทินจีนตัวนี้
เออ บ้านเลยแล้วว่าเลขนะมันสิมี
อืม
เลยว่าคุณว่า
ปฏิทินจีนเบิ่งที่เดือนเดือนอันนี้เดือนเดือนอันนี้
สองห้าเก้านะโอ้สองสองห้าสองห้าแปดคนนั้นนะ
เดือนมิถุนายน
ค่ะ
มันแม่นบ่สองห้าแปดบ่ว่ามันสอบมา
ปฏิทิน
แต่มา
ให้ถาม
จีน
เปิดเบิ่งมันคือที่ดีหัง
ปฏิทินจีนเนี่ยมันก็คุมื้อนี่หายากเนาะครับคุณพ่อเนาะเพราะว่า
มาถามมันมาถามตอนนี้
นี่ตัวนี้นี่นี่ตัวนี้นี่แน่แน่
ในสิ่งจริงมีบ่
ค่ะ
พ่อใหญ่เพิ่นก็เลยว่ามันสิหาปฏิทินจีนใส่ละ
มีอยู่ ข่อยฟันเห็นเลขนะหั่น
ครับ
ละว่า
เลขมันเป็นสองห้าแปดนะ
น่า
อืม
สองห้าแปด
มันมีอยู่บ่มีตัวเป็นสิ่งจริงอยู่ใส่ละตัวว่าว่าว่าเปิดมันก็หันมันก็ตรงกันพอดี
โอ
อ่าตรง
ก็
อืม
พอ้ดีตัวละพออีกหนุ่มนี่นี่
ตัวเลขเลย
ครับ
สองห้า
นี่นี่จังว่าแม่ใหญ่
มันตรงเลยเลย
เราซื้อไว้พอดีตรงกับเราซื้อไว้พอดีเลย
อืมสองห้าแปดเพิ่นว่า
อ่า
อืมเอาให้ท่านผู้ชมเบิ่งหน่อยค่ะบ่าวทองพูน
ครับ
นี่ละเลขเขา
ก็เอาตัวนี้ล่ะที่คุณพ่อเพิ่นให้มาเบิ่งได้เนาะครับเนาะสองห้าแปดกับเพื่อไว้เนาะติดไว้
เออ เออเพื่อไว้คิดไว้
ค่ะ
ครับ
สองห้าแปดเป็น
แต่ว่าที่แน่ๆคือเมื่อคืนนี่สดๆร้อนๆเลย
ก็เมื่อคืนก็เรียกมันทิ้งสามเมื่อคืน
โอ้ของแท้ละเมื่อคืนของแท้ของแท้นะคุณพ่อเนาะ
ฝนตกดินสอง เออมันมากแห้งอยู่ตัวนี้
เห็นคักๆเลยตอนนี้เห็น
นี่ก็คัก
อืม
เป็นตัวเลขเลย
อืมเลขบนก็สองเก่าก็คักคือว่า
อ่ะย้ำนะคุณพ่อตัวใดก็เมื่อคืนนี่
เออเมื่อคืนเนี่ยว่าย่างเราไปพอเขาเล่นกันยังดอกยังว่าไปซองมึงเลขเขาเขาไม่มึงเลขมึงเลขเขาใช้เลขเขาเขาว่าเลขดอกเขามาเบิ่งยังนี่มึงยังนี่เขาว่านะไปซองมึงอันนี้คือเป็นตัวเลขตัวมันก็ตัวเลขตัวกันยังเขาเขียนไว้คนว่า
ครับ ครับ ตัวไหนคุณพ่อย้ำ
อืม
บ้านบ้านเลยไปซองมึงเห็นเลขมันอยู่เป็นมุมมุมอยู่เลขเลขหน้ามันก็ไปเห็นเลขห้า
เลย ครับ
มันอยู่ใกล้เห็นเลขศูนย์
ครับ
มันอยู่ท้ายเห็นเลขสี่บ้าน
อืม
อืม
ห้าศูนย์สี่
มาเลยว่าหาศูนย์สี่ตัวบ้านนี้ว่าก็เลยย่างไปอีกว่าลงก็เกือบเสียบ้านเท่าในเฮือนแลนเอาเกือบมาให้มาใส่มันได้ให้ให้มือได้ใส่มือให้เกือบสองกิ่งนี่เกือบพุ่นเอาไปสีมันสีแสดงพุ่นว่า
อืมครับ ครับ ครับ
ค่ะ
เลยตัวนี้เลขว่าเลขสองเก่าเลขบนบ่ว่าซั่นว่า
ให้มาอีกสองเก่าเนาะตัวนี้
อืม
สองเก่ามีเท่านี้ละสองหลุมเท่านี้เออ
ตีจากความฝันเนาะตัวนี้เนาะ
ค่ะ
อันตัวนี้ตีจากความฝันเนาะสองเก่าเนี่ยเนาะแต่ว่าศูนย์
ค่ะ
สองเก่า
ห้าสี่นี่เห็นชัด
เห็น เห็นแต่สัตว์เห็นเห็นในดินน่ะ
ค่ะ
ๆเห็นเลยๆเนาะ
ค่ะ
เขาปูปูให้มึงเลย
ครับ
ค่ะกะติดไว้นำเนาะอีกขุมหนึ่งคุณพ่อ
อ่าตีไว้นั่น
สองห้าแปดเนาะ
สองห้าแปดตีไว้นั่น
ครับ
ค่ะ
แน่
ครับ
ติดไว้นำเพราะว่าคุณพ่อเพิ่นฝันเห็น ในความฝันนี่ฝันเห็นเลขเนาะค่ะสองห้าแปดเขาบอกว่าอยู่ในปฏิทินจีนแม่นบ่คุณพ่อ
เพราะว่า เพราะว่าที่จริงมีบ่ไปมึงเอาที่เราคนมีบ่ตัวว่า
ค่ะ
มาเบิ่งมันมีอยู่แล้วไปเบิ่งมันก็มีอีหลีเลย
บัดไปเบิ่งก็เป็นตัวเลขสองห้าแปดอีหลีแม่นบ่คุณพ่อ
แต่อีหลีได้ละ
ค่ะ อืม
มันมีเท่านี้เลย
ค่ะ
ครับ
เป็นเลขสามขุมเนาะ
สามขุมงอนเลยสามขุม
ค่ะที่คุณพ่อให้มาในโค้งสุดท้ายนี่ค่ะ
โค้งสุดท้ายใส่สามขุมเท่านี้ละ
ค่ะ
แต่ตัวตัวเด่นมันก็
ก็
มักตัวใดคุณพ่อ
มาศูนย์สี่นี่แหละห้าสี่สี่ศูนย์นี่กับสอง
ศูนย์สี่ อืมตัวเห็นคักๆนี่เนาะ
สองเก้านี่ล่ะก็ฟันเมื่อ
ครับ
อืมเพราะว่าฝันคืนวันพระแม่นบ่คุณพ่อ
คืนนี่นะ คืนมันพระเมื่อคืนนี่มันฮ้อนนี่
อืมค่ะ
ครับหอนเลย
มือใกล้ๆเลขสิออกพอดีนะ
ค่ะ เป็นโค้งสุดท้ายเนาะ
ครับ
อะไรสิใส่กันคือกันล่ะตัวนี้ก็ได้ศูนย์
ใส่กันนะคุณ
ค่ะ
สี่
พ่อว่า
กับ
ครับ
ค่ะ
สองเก้า
ครับก็ขอให้มีโชคมีลาภเนาะครับเนาะกับ
เออให้โชคให้ลาภทุกคนให้โชคให้มัน
แนวทางของคุณพ่อครับ
ซื้อเบิ่งเล่นใส่เลยรถ
ค่ะ
ลองเบิ่งเนาะเพื่อหมานเพื่อโชคดีเนาะครับ
งวด ตัดเล่นหาทีน้ำแน่ล่ะตัดน้ำ
แต่อย่าลืมเนาะอย่าลืม
ค่ะ
จะเริ่ม
ตัดกลับหมุนเนาะคุณพ่อ
ตัดนำ
ตัดหมุน
เนาะกันไว้ค่ะ
กับหมุนกันไป
ค่ะ ขอบคุณคุณพ่อเป็ดได้หลายค่ะ ขอบคุณค่ะคุณ
เออโชคดี
ขอบคุณครับ
พ่อ
โชคดีโชคดีทุกคนให้สวยมาทุกคนแล้ว
ขอบคุณพ่อเป็ดครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะสาธุสาธุ
ให้มันเข้า
สาธุ
ค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อเป็ดค่ะ ในงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พ่อเป็ดนี่เพิ่นฝันเป็นคลิปที่สองโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นฝันว่า เป็นผีนี่ล่ะเอิ้นเพิ่นเพิ่นว่าบ่แม่นคนแท้เพิ่นว่าค่ะ เพราะว่าเพิ่นบ่ฮู้จักเพิ่นว่าในความฝัน เอิ้นเพิ่นว่าให้เพิ่นนี่มาเบิ่งอันนี้เพิ่นว่าในความฝันพ่อเป็ดนี่ก็ได้ไปเบิ่งนำเพิ่นว่า มันเป็นคือกระด้งเป็นคือพระธาตุนี่เพิ่นว่า เอากระด้งงุ้มไว้เพิ่นว่า ยามนั้นเขาก็เปิดออกเพิ่นว่าพอพอเป็ดนี่ไปเบิ่ง เขาก็เปิดออกเพิ่นว่าเปิดออกให้เบิ่งแล้วเพิ่นเห็นเป็นตัวเลขเพิ่นว่า เห็นเป็นห้าศูนย์สี่เนาะค่ะ เห็นเป็นตัวเลขเลยเพิ่นว่าห้าศูนย์สี่แต่ว่าเลขศูนย์นี่เห็นตัวสีแดงเลยเพิ่นว่าค่ะ บาดนี้เพิ่นก็ ฝันไปอีกว่า เพิ่นเฮ็ดเกิบเสียเพิ่นว่า แล้วแม่บ้านนี่ก็เอาเกิบมาให้เพิ่นเนาะค่ะว่าใส่เอานี่เพิ่นว่าเกิบนี่คู่หนึ่งเพิ่นว่า พ่อเป็ดนี่ก็ได้ใส่เอาเกิบเพิ่นว่าค่ะ เพิ่นก็ตีเลขความฝันเนาะค่ะ จากเกิบก็คือเก้าสองเพิ่นว่าเกิบเป็นเก้าเพิ่นว่าเกิบคู่หนึ่งมันก็สองกิ่งเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยตีเป็นเก้าสองเนาะค่ะ ส่วนสองห้าแปด สองห้าแปดนี่เป็นเลขผีบอก เพิ่นฝันก่อนหน้านี้เนาะค่ะฝันว่า มีคนนี่ล่ะแต่ว่าบ่แม่นคนเพิ่นว่าเป็นผีนี่ล่ะเพิ่นว่าค่ะแต่ว่าในความฝันหั้นฝันว่าเป็นคนเนาะค่ะ มาบอกเพิ่น ว่าเลขนี่มันสิอยู่ในปฏิทินจีนเพิ่นว่าค่ะ เลขในปฏิทินจีนนี่เขามาเปิดให้เบิ่งมันเป็นเลขสองห้าแปดเพิ่นว่าเห็นคักๆเลยเพิ่นว่าค่ะเป็นสองห้าแปดเนาะค่ะเลขผีบอกว่าสองห้าแปดในปฏิทินจีน เพิ่นก็บอกให้พ่อเป็ดไปเบิ่งเนาะค่ะ ยามมื้อเช้ามาเพิ่นก็ไปเบิ่งปฏิทินจีนของเพิ่นเนาะค่ะอยู่เรือนเพิ่นเพิ่นก็เห็นเป็นตัวเลขสองห้าแปดอีหลีเพิ่นว่าค่ะ เป็นตัวเดียวกันเลยเพิ่นว่าค่ะคุณพ่อเพิ่นก็เลยว่าติดไว้นำแน่เนาะค่ะสองห้าแปดเพิ่นว่าเพิ่นฝัน ก่อนโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อเป็ดค่ะ ในงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่ค่ะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับพ่อเป็ดสุขูสุคนค่ะ ค่ะถ้าคลิปนี้ถูกใจ หรือท่านผู้ชมชื่นชอบเนาะค่ะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะ ค่ะ คลิปนี้สาวหนิงก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ คลิปหน้าพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ